มาเบิ่งสระพี่น้อง
แล้วก็โคตรพ่อโคตรแม่มันลูกหมาตัวใดบุ เอาหยังมาจิ้มใจ ปุ่นฝาตู้เย็นเอาขึ้นได้บ่ผู้บัด
ฝาตู้เย็น จังดียังไรดีตัวล่ะ
ฝังพองไว้บ่มันคือจัง
เอามาได้วะ เออ พี่น้องครับที่ยักษ์กำลังลงไป
โอ้ยฟาดขึ้นมาพี่ไหมล่ะพูด
บ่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 
ทางปลาปุ่น
ทางปลามันฟาดใส่ กล้องยังไงดูนี่ <laughs> โอ้ย
เลิกครับ มีน้ำตายแท้วะ มาลงเด็ด
สระนี่กะ ขุดไว้เพื่อสิเลี้ยงปลา ลากขึ้นมาละ นี่ขนาดหัวตะบมาเบิ่งมือเดียวเลยนี่ ถ้าเกิดว่า สองสามมือนี่ เต็มมากลากเลยล่ะจักสีขยะจักหยังละ อยู่ในนี่ ฝาตู้เย็นบ่ยัก โอ้ บัดเฮาขุดไว้เป็นห่วง ย่านเด็กหน่อยมา เล่นมาหยังอยู่นี่ยามมีน้ำมันผันดันเอาของมาถิ่มลงซะ คนเฮานี่มันกะ ย่านกันได้ดีเด้ มันบ่แม่น ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเด้ ความอิจฉาริษยาของคน ไปอยู่ไสกะ มีแต่คนกันแกล้งแล้ว เขาย่านเฮาได้ดี ว่ายักษ์มีหอดดอกกระเจียวตัวนี้ไหม
ดอกไฟเต็มต้นเลยแบบ
โอ้บักไฟปาดบักไฟพี่น้องเอ้ย อืม แต่สิย่างเบิ่งบักไฟกัน
หญ้าตัวนี้
คุณ
หญ้างัวผู้ชาย
ต้นบักไฟ บ่มีคนอยากบ่หึ แต่จี้กะ เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ไว้เขาก็มาลักกิน โอ้ บักเฟียงพี่น้องบักเฟียงโอ้บ่เป็นบักเฟียงบักไฟ บักไฟบักไฟ ยัก แต่จี้ปล่อยไก่ไปนี่กะ บ่ยังบ่ เขาลักกินหมด กะห่างจากบ้านบ่ไกลหรอกพี่น้องครับ ที่เพิ่นมาซื้อไว้ ตั้งแต่ตอนมีเงินมีทองพุ่นละ ซื้อไว้กะมา เฮ็ดเป็นสวนปลูกต้นบักม่วง ต้นบักฮุง ล่าสุดนี่กะ ว่า ขุดสาครับ ขุดสากะ ขุดไว้ ว่าสิให้ เมียมาปลูกนั่นปลูกนี่ใส่สวนผักนี่ละว่าใส่คู่สานี่ละ ถึงเพิ่นก็อยากเลี้ยงปลาน้ำ ก็เลยขุดโชคดีอยู่ค่อยขุดแล้วเขาเจ้าบ่ได้ เอาเงินเขาเจ้าขุดเอาดินครับ บักม่วงพันหยัง ไอ้เบิ่ง อืม อืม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 เอา อย่าให้หัวหน้ายักษ์มาเห็นเด้อเนาะ ว่าผู้ใดโยนลงนี่เนาะ แม่นบ่ยักษ์
ห้องกับบ่เหลือ
เออ จัดการเราดิ
ไม่พอแล้ว
เอาพี่น้องกลับกันไปที่นี่